สวัสดีครับมาพบกับ
สวัสดีครับ มาพบกับ
ร้าน Little G
Little G วันนี้จะมารีวิวของ
ของเล่น
ของ ที่เหลือ มีรถแมคโคร
รถเข็นห้อยของ
โอ้ยแล้วก็รถ
รถไถหงายท้อง รถไฟกิ้งรถไฟกิ้งไปกิ้งมา
แล้วก็รถสปอร์ตที่จริงอันนี้คือรถแข่ง
ปูรถ
รถสปอร์ต โอเค
รถบรรทุก
นะ
รถเคนยกของ
part นี้เป็นของเล่นทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับเป็นเป็
รถจีบ
part นี้เป็นของเล่นทั้งนั้นเลย
นเกี่ยวกับ เป็นของเล่นเกี่ยวกับอะไรครับรถ
เกี่ยวกับของเล่น ทั้งหมดเลย
เกี่ยวกับ
อย่าลืม
ของเล่นมาจากไหนครับ
ของเล่นมาจากคุณพ่อ อย่าลืมกด
ลืมกดไลค์
ไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้
กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย
นะครับ
เดี๋ยวเราเจอกันต่อ part หน้าอย่า
อืมนะ
ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย